สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบน และสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยจับคู่เด่นสามตัวสองตัวบนล่าง เพื่อหาเลขชุดเด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เจ็ดเก้าหกสอง เลขท้ายสามตัวบน เก้าหกสอง เลขท้ายสองตัวบน หกสอง เลขท้ายสองตัวล่าง สองเจ็ด ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัว ออก หกแปดสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัวบน แปดสี่เจ็ด สองตัวบน สี่เจ็ด เลขท้ายสองตัวล่าง สามเก้า และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เจ็ดสี่สี่ห้า เลขท้ายสามตัวบน สี่สี่ห้า สองตัวบน สี่ห้า เลขท้ายสองตัวล่าง สามหก นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย พิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงทิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดู เป็นแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับจากการสรุปเลขเด่นนะครับ ชุดเด่นสามตัวสองตัวนะครับในชุดสรุปเด่นสองตัวบนครับ ชุดสรุปเด่นสองตัวบนที่ผมสรุปไว้นะครับในทั้งหมดสี่ชุดครับ มี สี่สอง สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด ก็ผลการออกสลาก หวยฮานอยปกติครับซึ่งออก เลขท้ายสามตัวบน แปดสี่เจ็ดครับที่สรุปไว้สี่สองสี่เจ็ดครับมาเข้าที่สี่เจ็ดเป็นชุดเด่นชุดรองครับส่วนในชุดสามตัวครับในชุดสามตัวที่ผมสรุปไว้นะครับที่สมมติสรุปดึงเด่นไว้ สองจุดสามสี่เจ็ดและแปดสี่สี่สองครับสามสี่เจ็ด แปดสี่สองแต่ผลการออกมาเข้าที่แปด แปดสี่เจ็ดนะครับเป็นชุดตรงๆนะครับสามตัวบนชุดตรงๆนะครับในงวดนี้ครับสรุปชุดเน้นชุดรองไม่เข้านะครับ ผมจะสลับที่หลักร้อยเท่านั้นนะครับแต่ชุดเน้นคือผม เน้นไปที่สี่ สองและสี่ เจ็ดครับมาเข้าในชุดสองตัวตรงๆครับส่วนในชุดสามตัวบนถ้าสมาชิกท่านใดนำไป สรุปเด่นตัดได้ก็คงจะมีโชคถูกสลากหวยฮานอยปกติ ชุดสามตัวบนตรงๆครับแปดสี่เจ็ดครับที่ผมสรุปชุดเด่นไว้ มีสองชุดเน้นรองครับสี่ สองและสี่ เจ็ดในชุดสองตัวบนครับนี่คือข้อมูล เลขท้ายสามตัวและสองตัวบนครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคก็ดีใจด้วยครับ ที่ถูกสลากเลขท้ายสามตัวบนสลากหวยฮานอยปกติครับ หรือสรุปเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยปกตินะครับแสดงความดีใจด้วยครับ ส่วนในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่าง ซึ่งออกสามเก้าครับออกสามเก้างวดนี้ไม่เดินครับ งวดนี้ไม่เดินแต่เป็นตัวกลับของ เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย VIP ซึ่งออกสามหกครับซึ่งออกสามหกครับนี่คือชุดสองตัวล่างครับส่วนในชุดสรุปเด่น สองตัวบนล่างครับในชุดสรุปเด่นสองตัวบนล่างก็เดินตามสูตรนะครับ เอามาเข้าที่สี่เจ็ดครับสี่เจ็ดเลขท้ายสองตัวของสลาก หวยฮานอยปกติครับและเลขท้ายเป็นตัวกลับครับ คือหกสามมาเป็นสามหกของหวยฮานอย VIP ครับนี่คือข้อมูลครับส่วนในชุด เน้นชุดรองครับชุดเน้นชุดรองครับก็มาเข้าที่ ชุดรองนะครับสี่เจ็ดครับเลขท้ายสองตัว หวยฮานอยนะครับปกติครับเลขท้ายสลากหวยฮานอยปกติซึ่งออกแปดสี่เจ็ดครับนี่คือข้อมูลครับส่วนในชุดเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นที่เลขสี่ครับเลขสี่ก็มาสี่ตามสูตรครับส่วนวิ่งล่างก็หลุดนะครับในงวดนี้ครับนี่คือข้อมูล ในงวดวันที่สิบเก้าที่ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูครับสมาชิกท่านใดมีโชคก็ แสดงความดีใจด้วยนะครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่ยี่สิบ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่น นำมาจับคู่ชุดเด่นให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกเช่นเคยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอยเลยครับจากการนำเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยปกติซึ่งออกแปดสี่เจ็ดครับ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ตัวครับในสี่ตัวมีสองมีสี่มีเจ็ดมีเก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับผมนำเลขสี่นะครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ ในสี่ตัวมีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักสิบครับและหลักหน่วยครับ ผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ ในสี่ตัวมีหนึ่งมีห้ามีหกมีศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรนะครับที่คำนวณสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ยี่สิบครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับ ผมนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ สี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ ศูนย์ หกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้หก หนึ่ง หก ห้า หก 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 ศูนย์ เก้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับเป็นชุดสองตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับ ส่วนชุดที่ผมจะสรุปชุดเด่น ตัดให้สมาชิกดูครับ มาดูหลักสิบครับหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าครับ ผมเน้นไปที่เลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่ง ดึงเลขหกครับดึงหนึ่งกับหกวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์เน้นไปที่เลขห้าครับ เน้นเลขห้าเน้นเลขศูนย์ครับดึงห้ากับศูนย์วางหลักหน่วยนะครับ ดึงห้ากับศูนย์วางหลักหน่วยผมจะนำหลักสิบสองตัวครับ หนึ่งกับหกครับจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวห้ากับศูนย์ครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบนครับจากทั้งหมดสิบหกชุดจะเหลือชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดครับในสี่ชุดจะมีหนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้าและ หก ศูนย์ครับนี่คือชุดเด่นสองตัวบนครับสี่ชุดครับส่วนในชุดสามตัวบนครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวสอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้าเน้นไปที่เลขสี่ครับเน้นเลขสี่เน้นเลขเก้าครับ ผมดึงสี่กับเก้าวางหลักร้อยครับนำมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดหนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดสามตัวบนหวยฮานอยสี่วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งศูนย์ สี่หกห้า สี่หกศูนย์ เก้าวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหกห้า เก้าหกศูนย์ ทั้งหมดแปดชุดครับเป็นเลขไทยสามตัวบนชุดตรงๆแปดชุดครับมาลุ้นครับ ในแปดชุดนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับจะเดินตามสูตรอีกหรือไม่ครับเพราะในงวดของวันที่ ยี่วันที่สิบเก้าครับที่ผ่านมาครับการออกสลากหวยฮานอยปกตินะครับมาเข้าที่แปดสี่เจ็ดครับชุดสามตัวบนตรงๆครับแปดสี่เจ็ดครับ ส่วนในงวดของวันที่ยี่สิบครับในสี่ชุด ในชุดสามตัวบนแปดชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับต้องลุ้นกันครับ ในแปดชุดนี้ครับผมสรุปชุดเด่นนะครับเน้นไปที่ เก้าหนึ่งห้าครับเน้นเก้าหนึ่งห้าเป็นชุดเด่นครับ ส่วนชุดรองครับส่วนในชุดรองไปที่สี่หกศูนย์ครับรองสี่หกศูนย์ครับมาลุ้นกันเลยครับ จะเป็นเก้าหนึ่งห้าหรือจะเป็นสี่หกศูนย์ครับนี่คือชุดเด่นชุดรองจากทั้งหมดแปดชุดในชุดสามตัวบนครับส่วนในชุดสองตัวบนครับชุดเด่นเน้นไปที่ หนึ่งห้าครับชุดเด่นหนึ่งห้าชุดรอง หกศูนย์ครับรองหกศูนย์ครับนี่คือข้อมูลเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบน หวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับ แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูชุดเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติ งวดล่าสุดครับออกสามเก้าครับ ผมนำเลขหลักสามครับนำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยครับ ผมนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ตัวครับ มีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้านะครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับ หลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าเน้นไปที่เลขหนึ่งครับ เน้นเลขหนึ่งเน้นเลขหกครับ ผมเน้นหนึ่งและหกครับบางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเน้นที่เลขสี่ครับ เน้นที่เลขเก้าครับผมดึงเลขสี่กับเลขเก้าวาง หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับหนึ่งกับหกจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสี่กับเก้าครับจะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างจะมีสี่ หนึ่ง สี่ครับ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่และหก เก้าครับสี่ชุดครับเป็นเลขท้ายสองตัวล่างชุดตรงๆครับ ในสี่ชุดนี้ครับผมดึงเด่นนะครับผมเน้นไปที่นะครับ ผมเน้นชุดเด่นไปที่หนึ่งเก้าครับเน้นไปที่หนึ่งเก้าครับชุดเด่นครับส่วนชุดรองไปที่หกเก้าครับรองหกเก้าครับมาลุ้นกันครับจะเป็นหนึ่งเก้าหรือจะเป็นหกเก้าครับนี่คือเลขท้าย สองตัวล่างหวยฮานอยนะครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติ รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สรุปหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจากเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับ ที่ผมสรุปชุดเด่นไว้จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หกห้า หกศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่ หกเก้า ครับทั้งหมดแปดชุดครับ ในแปดชุด หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หกห้า หกศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสี่ หกเก้า แปดชุดนี้ จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับมาลุ้นกันครับในงวดวันที่ยี่สิบครับเพราะในงวดของวันที่สิบเก้าครับซึ่งออก มาเข้าที่สี่เจ็ดเลขท้ายสองตัวบนหวย และสลากหวยฮานอยปกติครับซึ่งออกแปดสี่เจ็ดครับส่วนเป็นตัวกลับเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอย วี พี ออกสามหกครับเป็นตัวกลับครับนี่คือแปดชุดเด่นนะครับ ในงวดของวันที่ยี่สิบนะครับ แปดชุดเด่นนี้จะเดินหรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับ ส่วนในชุดเน้นครับชุดเน้นสามตัวบนครับผมเน้นไปที่ เก้าหนึ่งห้าครับเน้นเก้าหนึ่งห้านะครับสองตัวบนหนึ่งห้าครับสองตัวล่างหนึ่งเก้าครับสองตัวล่างหนึ่งเก้าครับ ส่วนในชุด รองครับสามตัวบนรองมาที่สี่หกศูนย์ครับ รองสี่หกศูนย์ครับสองตัวบนรองหกศูนย์ครับสองตัวล่างรองหกเก้าครับ รองหกเก้าครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับ ในชุดเน้นชุดรองสองตัวนะครับจะมีหนึ่งห้า หนึ่งเก้าหกศูนย์ หกเก้า สี่ชุดครับรวมทั้งนะครับ เลขวิ่งบนครับเลขวิ่งบนเน้นไปที่เลขห้าครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลขเก้าครับถ้าจับคู่จะได้ห้าเก้าอีกชุดหนึ่งครับ รวมห้าชุดครับหนึ่งห้า หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกเก้าและห้าเก้าในห้าชุดนี้นะครับมาได้ทั้ง สามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ทั้งเลขท้ายสองตัวสองตัวล่างสามฮานอยเลยครับ แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะครับที่ผมได้หาสูตรเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ